สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนหลังจากที่แอดมินนะคะห่างหายมานานเลยนะคะเพราะว่ากำลังยุ่งๆอยู่นะคะกับการท่องเที่ยวเลยไม่ได้ เข้ามาสอนนะคะเดี๋ยวแอดมินจะสอนลายนี้นะคะวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แอดมินใช้ไหมพรมนะคะเส้นประมาณ เบอร์ 20หรืออะไรเนี่ยค่ะเป็นคอตตอนแท้นะคะ เส้นใหญ่ๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะต่อไปนะคะเริ่มต้นโซ่8นะคะ นี่ค่ะ ทำโซ่8นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8อย่างนี้นะคะแล้วก็ทำเป็นคล้องเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะเพื่อนๆทำโซ่3เป็นหลักแรกนะคะอย่างนี้ แล้วต่อไปนะคะเพื่อนๆทำโซ่1อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปเพื่อนๆนะคะ ทำ F นะคะให้ได้ทั้งหมดนะคะ1 2 3 4 5 6ทำ F ให้ได้ทั้งหมด7หลักนะคะ นี่ค่ะ ทำ F ให้ได้ทั้งหมด7หลักโดยการทำโซ่1ขั้นนะคะแบบนี้อย่างนี้นะคะ1 2โซ่1อย่างนี้นะคะ3โซ่1 4 5โซ่1 6แล้วก็7อย่างนี้นะคะแล้วก็โซ่1ก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วก็รวมกับที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้เป็น8นะคะ2 4 6 8นะคะแล้วก็นับขึ้นไป1 2 3เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้อย่างนี้นะคะ พอเพื่อนๆได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆมาทำ C ในช่องนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะให้ได้เป็นแบบนี้นะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะเพื่อนๆทำโซ่3 1 2 3เป็นหลักแรกแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปก็ทำ F 4หลัก นี้ค่ะ1 2 2แล้วนะคะ แล้วก็ 3อย่างนี้นะคะ สงสัยแอดมินใช้เข็มเบอร์เล็กไปนะคะ ลืมบอกนะคะ เป็น 5 ก็จะได้แบบนี้นะคะ รวมกับที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็พลิกงานมานะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็คลอไปช่องนี้เลยค่ะ แล้วก็ทำโซ่3 1 2 3 ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปช่องนี้นะคะ เราจะทำ F ทั้งหมด 5 ครั้ง 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกงาน อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็ทำแบบนี้ค่ะ ทำ 4 นะคะ แล้วต่อไปก็ 1 2 3 แล้วต่อไปก็ทำโซ่เนเอ้ย ทำF นะคะ 5 หลัก เหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำพลิกกลับนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำ C ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ พอได้ C แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมโซ่3นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปจนครบทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด 8 ช่องนะคะ มีทั้งหมด 8 ดอกนะคะ 8 อย่างนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตอนแถวต่อไปนะคะ พอเพื่อนๆทำครบทั้ง 8 หลักแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ทำ C ตรงนี้เลยนะคะ โซ่3นะคะ แล้วมันก็จะมีช่องตรงนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำ C เลยอย่างนี้นะคะ พอ C เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ทำ C เพิ่มไปอีกนะคะ อ่ะ ทำแบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้โซ่ 1 แล้วก็ทำ X อย่างนี้นะคะ พอทำ X อย่างนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ทำโซ่3ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะสำหรับเข็มนะคะ แอดมินใช้เบอร์2นะคะ เปลี่ยนมาค่ะ เมื่อกี้มันเบอร์เล็กไปนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วต่อไปทำ F 5 หลักนะคะ 1 2 3 4 5 พอได้ 5 อย่างนี้แล้วโซ่3แล้วต่อไปก็ทำ F อีก 5 หลัก 1 2 3 4 5 พอได้ 5 อย่างนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็ทำ x นี่ค่ะ พอทำ x แบบนี้เสร็จแล้วก็ 1 2 3 นะคะ แล้วก็ทำ x นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จ ก็ทำ f อีก 5 หลัก 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5 แล้วก็ทำ x แล้วก็โซ่ 3 แล้วก็ทำ x ในช่องเดิม นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แต่สีแอดมินสอนอาจจะเป็นสีเข้มไปนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็เลือกเอาสีตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ 2 3 4 5 แล้วก็โซ่ 3 ก็จะได้แบบนี้ แล้วต่อไปก็ทำ F อีก 1 2 3 4 5 แล้วก็ทำ X แล้วต่อไปก็โซ่ 3 นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปก็ทำ F 5 หลักเหมือนเดิม 1 2 3 4 5 นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่ 3 แล้วก็ต่อไปก็ทำ F 5 หลัก 1 2 3 4 5 ก็ครบนะคะ แล้วตรงนี้เป็นที่เราจุดเริ่มต้นไว้นะคะ ที่เราทำ C ไว้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะ ทำซีแบบนี้ แล้วต่อไปก็โซ่หนึ่งแล้วเพื่อนๆก็ตัดไหมเลยนะคะ นี่ค่ะมันก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ สำหรับข้างหลังเราก็ดึงให้มันแน่นๆเดี๋ยวเราก็ค่อยเก็บไหมทีหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สไตล์อย่างนี้นะคะนี่ค่ะตามแบบเลยนะคะ เหมือนกันเลย เดี๋ยวเพื่อนๆลองทำดูนะคะแล้วเพื่อนๆจะเอาไปตกแต่งอะไรก็ได้นะคะ หรือไม่เพื่อนๆก็จะทำเป็นแบบว่า ทำเป็นแก้วเยติก็ได้นะคะ ลองกะดูค่ะว่าแก้วเยติใบนี้จะใช้กี่อันนะคะอย่างนี้ค่ะ ก็ลองทำดูนะคะอันนี้แอดมินแค่เอามาสอนเป็น แนวทางนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองทำดูว่าเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบยังไงเพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ ขอให้เพื่อนๆถักให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ